สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตนวดี ชุมเชื้อค่ะ
ผมนายชยนันท์ หาหมานครับ
ดิฉันนางสาวณัชชา ศรีสุด ครูที่ปรึกษา นางนิภาพร วารีรัตน์ และนายปรเมศ ขาวสุดค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการพัฒนากระดาษดูดซับเอทิลีนจากถ่านกัมมันต์หญ้าเนเปียร์สำหรับการชะลอการสุกของกล้วยหอมทอง
บทนำ ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกกล้วยหอมจำนวนมาก กล้วยหอมเป็นสินค้าที่เป็นกระแสได้รับการนิยมในการบริโภคเพื่อสุขภาพ ปริมาณผลผลิตที่มีคุณภาพสำหรับการส่งออกไม่เพียงพอต่อความต้องการ
2 วัตถุประสงค์ 1 เพื่อผลิตกระดาษดูดซับเอทิลีนผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ 2 เพื่อศึกษาผลของถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ต่อการชะลอการสุกและคุณภาพของกล้วยหอมทอง
3. แผนการดำเนินงานการออกแบบวิธีการใช้งานนวัตกรรมและงบประมาณที่ใช้พัฒนานวัตกรรม 1. การเตรียมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ 2. การเตรียมเยื่อกระดาษจากหญ้าเนเปียร์ 3. การเตรียมกระดาษผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ 4. การศึกษาคุณสมบัติของกระดาษผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ 5. การศึกษาคุณภาพของกระดาษผสมถ่านกัมมันต์ในการดูดซับเอทิลีน 4. ข้อดีของนวัตกรรมเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคหรือวิธีการที่มีอยู่ก่อนหน้า จากการศึกษากระบวนการเตรียมกระดาษผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองสามารถยืดอายุได้
5 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของนวัตกรรมก่อนหลังใช้นวัตกรรม การเน่าเสียของผลไม้หากมีปริมาณที่มากก็จะส่งผลต่อภาวะโลกร้อน กระดาษผสมถ่านกัมมันต์ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองสามารถยืดอายุได้ ส่งผลให้การเน่าเสียลดลง
6 ผลการเปรียบเทียบเชิงปริมาณและของนวัตกรรมก่อนและหลังการใช้นวัตกรรม อัตราส่วนของถ่านกัมมันต์ที่เหมาะสมในกระบวนการทำกระดาษ โดยศึกษาอัตราส่วนของถ่านกัมมันต์ที่เหมาะสม นอกจากนั้นนำมาทำการทดลองคุณสมบัติกระดาษโดยการทดลองค่าต้านทานแรงดึงขาด และนำกระดาษที่ได้ไปทดสอบการยืดอายุของกล้วยหอมทองโดยใช้เวลาในการทดสอบ 15 วัน ประโยชน์ของการใช้งานนวัตกรรมและความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้ได้จริง 1. ได้กระดาษดูดซับเอทิลีนผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ 2. ผลของถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์ต่อการชะลอการสุกของกล้วยหอมทอง
8 แผนการพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ นำกระดาษดูดซับเอทิลีนผสมถ่านกัมมันต์จากหญ้าเนเปียร์เผยแพร่แก่เกษตรกร เพื่อใช้ในการชะลอการสุกและการเน่าเสีย
พวกเราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ